สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศดีเนาะจ้าเนาะ ก็เลยได้โอกาสพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาหาเห็ดจ้า มาเบิ่งว่าเราสิหมานบ่จ้า
ป๊าดหมูบักใหญ่ๆเลยจ้ะ หมูใหญ่มาก สวยมาก มาเก็บด้วยกันค่ะ ไปเลย
ลูกศิษย์เจ เอิ้นชื่อนี่บ่ได้เจอย่าเหยียบมือน้องเด้อ
เจ๊อย่าเหยียบมือน้องนะคะ
เจอย่าเหยียบมือน้องนะคะ น้องจะเจ็บมือเด้ มันได้บ่พี่ อันแบบนี้ได้บ่เจ
พี่อะ
ออกรถ
เอาโลดมันบ่
เรื่องไปข้างในผมต้องอย่าเอาขาว่านอกไร
อ้าวแม่โยนลง
อย่าเข้าไปข้างในมันจะไงข้างในพุ่นน่ะไม่ข้างนอกก็ให้ออกแต่ข้างนอก
ข้างนอกต้องมันจะเก็บง่ายข้างนอกละ
ข้างนอกคนมันเห็นเลย
เจเก็บเองโลด แม่ตัดทิมไป
เอา เก็บซื่อๆได้บ่มีมีดตัดคือหมูเขา
อ้าว
อัน
พี่บ่เห็นไหมพี่เลี้ยวหาอยู่เด้อ
ต้องขับ ต้องต้องผ่านไปเบิ่งว่ามันอยู่หม่องเอาอันว่างหม่องใดหม่องที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่
ของเขาถ่ายคลิปมันนึงหันละเอียด
เอาเขาขมวนค่ะเจ เก็บหลายๆคนจั่งสิจุ่มหัวกัน
โอ้ยยุง ทำไมวันนี้มียุงอ่ะ
เจเฮากะสู้ตาย
แม่งแม่งอันนั้นเด้อแม่งฮีราบีเด้อ
มาแล้วใช่ไหม
หม่องที่อันที่บอกว่าเอิ้นออกออกแม่งฮีราบีหามันเป็นของหัวตับตับแม่
โอ้ยตรงนี้สวยมากเลยตรงเนี้ย
เจเฮากะสู้ตายเจเฮาขนาดเฮ็ดงานยังบ่หวั่นน่ะ
โอ้ย
ของแท้เนาะ
มันสิจักอันใส่จักปีดอกมันก็สิไปอ่ะล่ะ
สิเฝ้าไปใส่
สิฟ้าวไปไสอย่า
จัก
บอกเด้อว่าสิกลับไปอยู่บ้าน
บ่ทันกลับไปอยู่บ้านดอกถ้าใกล้เกษียณน่ะอยู่บ้านตอนนี้คือสิบ่ อันนี้ละ
อืมตัดพี่
คือสิปีนเขาบ่ได้เรื่องของเรื่อง
สปอร์ตพอสิใส่สอดวีซ่าไว้ล่ะเนาะ
อืมไปเก็บเลย
เอาเอาบ่น
ค่อยๆพี่ค่อยๆ
หนีเสย
ย่างไปหาหม่องใหม่ตัวเนาะ
อ้าว
มันคือย่างมาให้ฉันก่อนเด้อ
จ้าไปเลย
ปาดเหลืองคัก เหลืองอลามพี่บอกแล้วว่าพี่แฮนมือเนี่ย แดด
วันนี้เป็นวันของเธอใช่ไหม
ใช่
สวยมาก
สวยมากค่ะ
ดอกเล็กๆอันยิ่งซึ่งนั้นยิ่งสวยพี่นั่นน่ะ เป็นกลุ่มสวยมากเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
อืมก็บอกแล้ว ตกใจกันใช่ไหมพี่แม่อุ้ย
นี่ เบรกบักยางแห้งเนาะไปสิบ่ตกใจ
ดีนะอีรถคันแดงบ่มา พี่เห็นมันมาแต่ไกลๆแล้ว ดอกหนึ่งเอามันนะ
มีไหมพี่
อิหยังก็
เออ
ปลาเห็ดติ
จ้า ต้องกลับไปดูมีดหนูพี่
ได้เท่าใดก็เอาเนาะปาเนาะขาย
จ้ะ เดี๋ยว
ขายกินน้ำกันเนี่ยละล่ะพี่บ่แม่บ่เอามีดอก
หาก่อน เอามีดก็นะเอามีดไปถิ่มไว้ใส่พี่เมย์
บ่เห็น